สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะมาปลูกต้นดอกนีออนกันค่ะ ดอกนีออนเขาก็จะชอบบานตอนเช้าๆค่ะ เขาก็จะชอบชอบแสงแดดมากค่ะ ถ้าอยู่ในที่ร่มเขาจะไม่ค่อยมีดอกเท่าไหร่ค่ะ เราก็เลยมาปลูกกลางแจ้งเลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกลงดินค่ะ เราจะปลูกลงดินหรือจะปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ ก็จะไปประดับไว้ตามหน้าบ้านหน้าร้านค้าสวยมากเลยค่ะ ต้นเขาใหญ่เขาจะออกดอกมาเยอะมากค่ะ เขาจะเป็นสีม่วงสวยเลยค่ะ การขยายพันธุ์ของเขาก็จะเป็นการปักชำหรือว่าการตอนที่กิ่งเขาค่ะ นี่ก็คือหลุมที่เราจะปลูกค่ะ เราก็จะเอาใบไม้แห้งใส่ลงไปก้นหลุมค่ะ ใบไม้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยค่ะ และเราก็ผสมเปลือกไข่ใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อเสริมแคลเซียมค่ะ แล้วเราก็โรยปุ๋ยคอกไปด้วยค่ะ เพื่อให้เขามีอาหารกินอย่างสมบูรณ์ค่ะ เราขุดหลุมค่อนข้างใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่าต้นเขาค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ นี่ค่ะดอกนีออนของเรา ต้นนีออนของเรา แล้วก็ปลูกลงหลุมไปเลยค่ะ ปลูกง่ายๆค่ะ ตอนเย็นๆเขาจะไม่ค่อยบานค่ะ เขาชอบบานตอนเช้าค่ะ เขาก็เริ่มออกดอกมาเยอะเหมือนกันค่ะ ถ้าต้นใหญ่เขาคงจะออกดอกบานสวยมากเลยค่ะ เราก็จะรดน้ำให้เขาวันละครั้งค่ะ เขาก็จะไม่ชอบน้ำมากค่ะ ชอบน้ำปานกลางค่ะ โรคและแมลงเขาก็จะเป็นเพลี้ยขาวค่ะ แล้วก็จะคอยหมั่นดูแลไม่ให้แมลงมารบกวนค่ะ ดูแลไม่ยากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ